สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตเตาน้ำมันเวอร์ชั่น 2025 นะครับ ว่ามีรุ่นไหนกันบ้างเนาะไล่จากรุ่นขวามือครับ ขวามือนี่จะเป็นเตาขนาด 8 นิ้วนะครับ ไม่มีโครงขา ชุดนี้จะเหมาะสำหรับงานที่เอาไปต้มดันความร้อนสูงๆนะครับ ดันความร้อนแรงๆ จะใช้เป็นชุดนี้นะครับ โดยรวมแล้วจะมีตัวเตานะเสื้อเตาเนี่ยขนาด 8 นิ้วครับ ท่ออากาศถอดออกได้เนาะแล้วก็ชุดถังน้ำมัน ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้เอาชุดระบบวาล์วแก๊สนะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่ามันจุดได้ง่ายสะดวกนะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นชุด ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็มีขาตั้งหม้อ สำหรับหม้อเบอร์เล็กนะครับ ชุดนี้ก็จะ ขนาด 40คูณ40 เซนนะครับ แล้วก็สูง 40 เซน โดยรวมลักษณะประมาณนี้นะครับ เหลือเก็บสีทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะจัดส่งให้ครับ อันนี้ก็ โครงสร้างประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ก็ทำสีไปได้ครึ่งหนึ่งนะเลยมาถ่ายให้ดูก่อนนะครับ ยังเก็บสีไม่เรียบร้อยนะครับ ชุดนี้ลูกค้าขอเพิ่มบังลมนะครับสองชุดนี้นะครับ ลูกค้าขอเพิ่มบังลมมาก็จะเป็นชุดประมาณนี้นะครับ จะมีบังลมไปให้ทั้ง 3 ทิศทางนะ3ทิศทาง ส่วนฝั่งด้านนู้นก็จะมี ตัวเปิดอยู่เหมือนเดิมนะเป็นช่องเปิดเหมือนเดิม ส่วนด้านท้ายเนี่ยก็จะมีชุดวาล์วแก๊สให้ทุกชุดนะครับ ทุกวาล์วแก๊สให้ทุกชุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่เนาะ โครงสร้างประมาณนี้นะครับ ตัวนู้นเป็นตัว 6 นิ้วนะครับสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะเป็น 6 นิ้ว ตัวใหญ่นี้จะเป็นตัว 8 นิ้วนะครับ8 นิ้ว แล้วก็มีชุดโครงขาขนาด 40คูณ40 สูง 40 เซนนะครับถังน้ำมันจุได้ 2 ลิตรครึ่งนะครับ ต่อมาตัวใหญ่สุดนะครับก็คือชุดขนาด 45คูณ45 สูง 40 เซนนะครับหัวกระทะ KB10 สำหรับรองรับหม้อหรือภาชนะขนาดใหญ่นะครับดันความร้อนสูงเจาะรูลมให้อย่างใหญ่เลยนะครับ ดันความร้อนได้แรงมาก ทุกชุดนะครับมันมีทั้งอะแดปเตอร์ที่เป็นแบบธรรมดาและ LED ในปี 2025 นี้นะครับผมเปลี่ยนทุกชุดให้เป็นแบบ LED ทั้งหมดนะครับ แล้วก็พัดลมขึ้นอยู่กับขนาดตัวเตา แล้วก็ขนาดของเสื้อเตานะครับ ที่ผมจะเปลี่ยนให้นะครับชุดเล็กเนี่ยก็จะใช้เป็น 2.4 เหมือนเดิม ส่วนชุดใหญ่พวกนี้นะครับที่เป็นเตาขนาด 8 นิ้วจะใช้เป็น 4.5 แอมป์นะครับดันความร้อนกันให้สะใจไปเลยนะครับ ส่วนช่องพัดลมนะครับโครงสร้างเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับตัวไหนที่รับน้ำหนักเยอะๆ ผมก็จะมีชุดค้ำหลังไปให้นะครับชุดค้ำหลังไม่ต้องกลัวว่าวางน้ำหนักมากๆ แล้วมันจะกระดกนะครับ ผมมีตัวปรับด้านหลังให้นะครับ ตรงนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นงานสดนะครับเพิ่งเสร็จเลยนะทำเพิ่งเสร็จก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ ทุกท่าน นะลักษณะประมาณนี้ครับ โอเค สนใจสอบถามหรือสั่งทำได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไลน์หรือว่า รายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ขอบพระคุณครับ ที่สั่งมาในรอบนี้เสร็จแล้วนะครับ เริ่มที่เตาตัวเล็กนะครับ ตัวแรกเป็น 8 นิ้ว ท่ออากาศถอดออกได้ครับ แล้วก็ ต่อ พัดลมอะแดปเตอร์เป็น LED แล้วก็ชุด ก๊อกน้ำ วาล์วน้ำทองเหลืองให้เรียบร้อยนะครับพี่ ชุดนี้ชุดหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 ชุด เหมือนกันครับ วาล์วทองเหลืองถังถอดออกได้พัดลม แล้วก็ ปรับ อะแดปเตอร์เป็น LED ให้หมดครับ ชุดนี้มีบังลมครับ ได้เรียบร้อยเนาะถอดออกได้เหมือนกันครับ แล้วก็ชุดนี้เป็นเตา 8 นิ้วนะครับ 8 นิ้วมี หัวอากาศถอดออกได้บังลมวาล์วแก๊ส พัดลมนะครับ 4.5 แล้วก็อะแดปเตอร์ LED ครับ แล้วก็ชุดนี้เหมือนกัน นี่ครับเป็น KV10 ครับ KV10 พ่นสีให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ทุกชุดอะแดปเตอร์ LED ให้หมด อันนี้ผม test ทดลองให้ทำพร้อมกันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ